ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน ตอนที่ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ ถึง สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อเห็นข้อความบนโทรศัพท์มือถือของหลางหงจุน เย่เฉินก็ประหลาดใจ เขาไม่ได้คาดหวังว่าหลางหงจุนจะมองเห็นปัญหาได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นเขาจึงรับโทรศัพท์แล้วพิมพ์บนโทรศัพท์เงียบๆแล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่า โอ้ พี่ชาย ลูกชายของคุณดูไม่เหมือนคุณเลย เขาดูหล่อกว่าคุณมาก ขณะพูด เขาพิมพ์ข้อความบนโทรศัพท์มือถือของเขาว่า พี่ชาย มีปัญหาอะไรไหม จากนั้นเขาก็ส่งโทรศัพท์กลับไปที่หลางหงจุน หลางหงจุนรับโทรศัพท์ในเวลานี้ และพูดด้วยรอยยิ้ม ลูกชายของฉันดูเหมือนแม่ ให้ฉันบอกคุณ อย่าคิดว่าฉันดูไม่ดี ลูกสะใภ้ของฉันดูสวยมาก รอสักครู่เดียวฉันจะหารูปลูกสะใภ้ของฉันตอนที่เธอยังเด็ก ขณะที่เขาบอกว่าเขาพิมพ์โทรศัพท์มือถือ เขาพึมพำ โอ้ มีรูปถ่ายในโทรศัพท์มือถือของฉันมากเกินไป สองหมื่น ถึง สามหมื่น รูป และมันหายากมากจริงๆ หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ยื่นโทรศัพท์ให้เย่เฉิน และพูดว่า เฮ้ ดูสิ นี่คือรูปถ่ายของเราตอนแต่งงานกัน ตอนนั้นยังไม่มีรูปถ่ายรีทัชหรือกล้องความงามเลย เย่เฉินหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาอ่านย่อหน้าใหญ่ พี่ชายที่ขับรถบอกว่าไม่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือที่นี่ แต่ฉันเพิ่งเห็นหอสัญญาณในถิ่นทุรกันดารห่างออกไปประมาณหนึ่งหรือสองกิโลเมตร แม้ว่าฉันจะมองดู แต่ว่ามันคลุมเครือมาก แต่ฉันเป็นวิศวกรสื่อสารฉันจำเสาสัญญาณได้อย่างรวดเร็ว มีเหตุผลว่าแม้ว่าอุปกรณ์สถานีฐานจะเก่า แต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีสัญญาณหลังจากหนึ่งหรือสองกิโลเมตร โดยเฉพาะที่นี่ สิบ กิโลเมตรไม่มีสิ่งกีดขวาง และสัญญาณก็ไม่สามารถครอบคลุมได้ดังนั้นฉันคิดว่านี่จะต้องไม่ถูกต้อง เมื่อเห็นสิ่งนี้ เย่เฉินอดไม่ได้ที่จะชื่นชมหลางหงจุน แต่เขาไม่ต้องการให้หลางหงจุนประมาเร็วเกินไปเพื่อไม่ให้งูตกใจ ดังนั้นเขาจึงพูดว่า อย่าบอกฉัน น้องสาวของฉัน และพี่สะใภ้สวยจริงๆตอนเป็นเด็ก พูดอย่างนั้นเขาพิมพ์บรรทัดบนมือว่า หอสัญญาณจะพังไหม หอสัญญาณจะพังในสถานที่แบบนี้เป็นธรรมดา หรือไม่ หลางหงจุนรับสาย และขณะพิมพ์เขาพูดว่า ยังไงก็ตาม ฉันมีลูกสาวตัวน้อยที่ดูเหมือนลูกสะใภ้ฉันมาก ฉันจะให้คุณดูรูปถ่าย ขณะพูด หลางหงจุนพิมพ์อีกบรรทัดหนึ่ง ตอนแรกฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน แต่ฉันเพิ่งตรวจสอบซอฟต์แวร์การนำทาง และพบว่าซอฟต์แวร์นำทางไม่พบแม้แต่สัญญาณดาวเทียมซึ่งแปลกกว่านั้นมาก แม้ว่าโครงสร้างพื้นฐานของเม็กซิโกจะแย่มาก แม้ว่าหอสัญญาณจะพังจริงๆก็ตาม ดาวเทียมบนท้องฟ้าจะไม่ถูกทำลาย ดี พี เอส มีดาวเทียมมากกว่า ยี่สิบสี่ ดวงที่ทำงานบนเครื่องบินโคจรหกลำพร้อมกัน แม้ว่าเม็กซิโกจะไร้คนขับก็ยังสามารถรับได้สัญญาณดาวเทียม แต่มือถือผมหาสัญญาณดาวเทียมไม่เจอ ซึ่งพิสูจน์ได้ว่ารถต้องมีอุปกรณ์ป้องกันอะไรบางอย่าง ซึ่งสามารถปิดกั้นสัญญาณสื่อสาร และสัญญาณดาวเทียมได้พร้อมกันเมื่อเห็นสิ่งนี้ เย่เฉิน อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจในหัวใจของเขา ตามที่คาดไว้อุปกรณ์ป้องกันที่ติดตั้งโดยอีกฝ่ายเพียงแค่สัมผัสสายอาชีพของลาง หงจุน ซึ่งเป็นพรสวรรค์ด้านการสื่อสารดังนั้นเขาจึงรู้สึกผิดปกติได้ทั้งหมดทันใดนั้น แต่เขาก็สามารถเห็นได้ว่าลาง หงจุน เป็นคนฉลาดอย่างแน่นอนเย่เฉิน จึงกลัวว่าเขาจะกระทำโดยพลั้งเผลอ ดังนั้นเขาจึงตอบผ่านโทรศัพท์มือถือของเขาว่าพี่ชาย อย่าทำเป็นระแวงก่อน มาดูกันดีกว่า ลาง หงจุน กำลังรีบ และเขาพบเหตุผลที่จะแสดงโทรศัพท์มือถือของเขาให้เขาดู และตอบว่า พี่ชาย เราไม่สามารถลากมันได้ อาจสายเกินไปที่พวกเราสองคนจะหาทางไป หนีเดี๋ยวนี้ ถ้าเรารอสถานที่ เราสามารถปล่อยให้คนอื่นฆ่าเท่านั้นเย่เฉินตอบว่า เราไม่สามารถกระโดดออกจากรถแล้ววิ่งหนีได้ใช่ไหม ความเร็วของรถนั้นเร็วมากจนการกระโดดออกจะฆ่าคุณอย่างแน่นอน ไม่ต้องพูดถึงว่าโม่ผู้เฒ่าที่ขับรถอยู่นั้นมีปืนติดอยู่ ร่างของเขาแม้ว่าเราสองคนจะกระโดดลงจากรถแล้วไม่ล้มตายเขาก็ขึ้นมายิงเรา เราก็ต้องตายเหมือนกันหลัง หงจุน ตอบกลับเขาว่า แต่เมื่อพวกเขาอยู่ในอาณาเขตของพวกเขา เราจะไม่มีโอกาส พวกเราจะถูกฆ่าโดยคนอื่น หรือไม่เย่เฉินตอบว่า เราทั้งยากจน และขาว พวกเขาไม่ได้พยายามหาเงิน และฆ่าชีวิตของพวกเขาอย่างแน่นอน บางทีพวกเขาอาจวางแผนที่จะหลอกพี่น้องของเราให้ขึ้นเรือเป็นแรงงานอิสระ หรือบางทีเราสองคนก็อยู่กันครบสองขวบเชื่อฟัง และมีชีวิตอยู่ ไม่น่าจะเป็นปัญหาใหญ่ หากเราหนีไปตอนนี้ เราน่าจะตายในเม็กซิโกมากที่สุด ถึงแม้จะบอกว่าไม่มีดินเหลืองให้ฝัง แต่ไม่อยากฝัง ที่ที่ผีผีที่นกไม่อึก จุลภาคเมื่อ ลาง หงจุน เห็นคำตอบของ เย่เฉิน เขาก็ตกอยู่ในการต่อสู้ทันที เขารู้ว่าสิ่งที่เย่เฉินพูดอาจถูกต้อง ในสถานการณ์เช่นนี้ หากท่านต้องการหลบหนี ท่านทำได้เพียงต่อสู้จนตาย อย่างไรก็ตาม ในการสิ้นสุดการต่อสู้ที่สิ้นหวัง มีความเป็นไปได้สูงที่จะเสียชีวิต ท้ายที่สุด อีกฝ่ายก็พร้อมแล้ว และเขามีปืนอยู่ในตัว ถ้าเขายิงกันโดยไม่เห็นด้วย เขา และเย่เฉินจะต้องถูกทอดทิ้งในถิ่นทุรกันดารอย่างแน่นอนหลังจากทั้งหมดลางหงจุนอยู่ที่สหรัฐอเมริกามาหลายปีแล้วและมีความเข้าใจสถานการณ์ในเม็กซิโกค่อนข้างดีสถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยกลุ่มอาชญากรติดอาวุธจำนวนอาชญากรติดอาวุธมีมากกว่าจำนวนตำรวจและกองทัพรวมกันในที่นี้กลุ่มอาชญากรจะฆ่าคนได้ง่ายกว่าการขโมยจักรยานบนถนนนับประสาคนธรรมดาถูกฆ่าตายแม้แต่เศรษฐีนักการเมืองและเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเม็กซิโกก็มักถูกลักพาตัวและลอบสังหารเป็นระยะระยะในสายตาของตำรวจเม็กซิโกการเสียชีวิตของนักท่องเที่ยวต่างชาติสองคนในสถานที่ดังกล่าวนั้นไม่คุ้มค่าที่จะกล่าวถึงไปกว่าการสูญเสียจักรยานสองคันที่ทางเข้าอินเทอร์เน็ตคาเฟ่เมื่อคิดถึงเรื่องนี้แม้ว่าลางหงจุนจะประหม่ามากแต่เขาไม่กล้าแสดงท่าทางเผด็จการเขารู้สึกว่าสิ่งที่เย่เฉินเพิ่งพูดนั้นค่อนข้างสมเหตุสมผลแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะเป็นคนจนและมันไม่สมเหตุสมผลเลยที่อีกฝ่ายจะปลิดชีพตัวเองหากพวกเขายังคิดที่จะลักพาตัวตัวเองและขอค่าไถ่จากครอบครัวมันคงเป็นไปไม่ได้มากกว่านั้นตอนนี้ครอบครัวของฉันติดลบโดยสิ้นเชิงและพูดตรงๆก็คือเงินที่ภรรยาของฉันสามารถหามาได้นั้นไม่เพียงพอสำหรับพวกเขาที่จะขับรถกระบะคันนี้และไปรับฉันที่สนามบินดังนั้นลางหงจุนรู้สึกว่าการวิเคราะห์ของเย่เฉินควรถูกต้องและพวกเขามักจะต้องการหลอกตัวเองให้เข้ามาทำงานให้หนักขึ้นหากเป็นอย่างนั้นถึงแม้จะมืดมิดแต่อย่างน้อยหนึ่งชีวิตก็จะเหลือดังคำกล่าวที่ว่าตายดีกว่าอยู่ตามคำกล่าวที่ว่าหากคุณรักษาทิวเขาเขียวไว้ไม่ต้องกลัวฟืนจะหมดเมื่อคิดถึงสิ่งนี้เขาก็ยอมจำนนต่อชะตากรรมของเขาแล้วและความคิดที่จะตายและดิ้นรนในตอนนี้ก็หายไปอย่างสมบูรณ์จากนั้นเขาก็พิมพ์ไปที่เย่เฉินบนโทรศัพท์มือถือของเขาและมันกล่าวว่าฉันขอโทษจริงๆพี่ชายเป็นพี่ชายที่กวนใจคุณเย่เฉินไม่ประมาทเลยและตอบผ่านโทรศัพท์มือถือของเขาว่าที่ไหนล่ะฉันเป็นคนริเริ่มที่จะมาถึงถ้ามีผลอะไรตามมามันไม่เกี่ยวอะไรกับนายเลยพี่ชายต่อมาเย่เฉินกล่าวเสริมว่าพี่ชายถ้าคุณมาที่นี่คุณจะสงบสุขโชคดีที่เรายังคงเป็นเพื่อนกันได้มันเป็นพรหรือคำศัพท์และเราจะรู้เมื่อเราไปถึงที่นั่นหลังหงจุนไม่ได้คาดหวังว่าเย่เฉินน้องชายคนเล็กที่อายุน้อยกว่าเขาสิบกว่าปีจะมองเห็นสิ่งต่างๆอย่างเปิดใจ ภายใต้อิทธิพลของเย่เฉิน หัวใจของลางหงจุนไม่ประหม่าเหมือนเมื่อก่อน อย่างไรก็ตาม เขาไม่สามารถเปิดใจกว้างเหมือนเย่เฉินได้ ดังนั้นหลังจากลบข้อความทั้งหมด เขามองงอออกไปนอกหน้าต่างเพียงลำพัง รู้สึกผิดและกระสับกระส่าย รถกระบะที่พวกเขาเรียกไม่เข้าเมืองท่าที่ชื่อเอนเซนาดาตามกำหนด สถานที่นั้นเป็นเพียงหน้ากากสำหรับคนโง่ ที่จริงแล้ว พวกเขาขับรถไปที่ขอบหมู่บ้านชาวประมงริมชายฝั่งทางตะวันตกเฉียงเหนือของเอนเซนาดายังอยู่ห่างจากเอนเซนาดามากกว่า สิบ หรือ ยี่สิบ กิโลเมตร ก่อนที่รถปิกอัพจะขับเข้าไปในหมู่บ้านชาวประมงคนขับก็จ้องกระจกมองหลัง มองซ้ายขวา กลัวว่าจะถูกตามจึงตั้งใจชะลอความเร็วเพื่อดูว่ารถข้างหลังลดความเร็วลง หรือไม่ ในไม่ช้าเขาพบว่าในขณะที่ความเร็วของเขาช้าลง รถที่อยู่ข้างหลังเขาก็ตามไปทีละคัน และไม่มีใครชะลอความเร็วลงเพราะการชะลอตัวของเขาเอง ตามสามัญสำนึกในการต่อต้านการติดตามผิวเผินของเขา เขาแน่ใจว่าโดยพื้นฐานแล้วไม่มีใคร หรือยานพาหนะติดตามเขา จากนั้นเขาก็รู้สึกโล่งใจ และหันรถเข้าไปในหมู่บ้านชาวประมง เป็นเพียงว่าเขาไม่รู้ว่าตั้งแต่ออกจากสนามบินมีรถมากกว่าหนึ่งโหลวิ่งตามกันในรีเลย์เมื่อเลี้ยว รถโหลเหล่านี้ทั้งหมดระมัดระวังมาก และเขาไม่เห็นเบาะแสใดๆขณะที่เขากำลังลดความเร็ว รถที่ทำหน้าที่ติดตามระยะทางในส่วนนี้ผ่านเขาโดยตรงโดยไม่ลดความเร็วลงเพื่อไม่ให้ดึงดูดความสนใจของเขา และข้างหลังประมาณหนึ่งไมล์ซึ่งอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เมตร จริงๆแล้วมีรถสำรองคันหนึ่งอยู่นอกสายตาตลอดเวลาโดยบังเอิญตามไปตลอดทางผ่านคำสั่งวิทยุของรถรีเลย์แบบต่อเนื่องที่อยู่ข้างหน้า เนื่องจากรถอะไหล่มักจะมองไม่เห็นอีกฝ่าย ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนบ่อยๆ ดังนั้น วันโพจุนจึงใช้รถคันนี้เป็นรถบังคับบัญชาของเขา หลังจากได้ยินว่ารถลดความเร็วลง รถก็หยุดตรงห่างออกไปหนึ่งไมล์จากนั้นทหารของวังว่านหลงในรถก็ปล่อยดโรนถ่ายภาพทางอากาศระดับไฮเอนที่ผลิตในประเทศทันที ดโรนถ่ายภาพทางอากาศพลเรือนประเภทนี้ถือเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ที่วังว่านหลงประสบในซีเรีย ก่อนหน้านั้น พวกเขาไม่อยากเชื่อเลยว่าโดรนในประเทศที่มีราคาไม่เกิน หนึ่งพัน ดอลลาร์สามารถถ่ายภาพทางอากาศเหนือศีรษะของพวกเขาได้ ห้าร้อย เมตร อย่างเงียบๆทำให้พวกเขามองเห็นการเคลื่อนไหวทั้งหมดได้ในแบบพาโนรามา เนื่องจากวังว่านหลงอยู่ภายใต้คำสั่งของเย่เฉิน วังว่านหลงได้ซื้อโดรนพลเรือนอย่างน้อย หนึ่งหมื่น ลำที่มีคุณสมบัติแตกต่างกัน ซึ่งบางตัวสามารถพับเก็บในกระเป๋าเสื้อและสามารถถอดออกได้ภายในไม่กี่นาทีหากจำเป็นในเวลานี้พวกมันบินเสียงหึงหึงที่แตกร้าวไปข้างหลังพวกเขาโดยตรงโดรนสี่ใบพัดที่ร้าวนี้สามารถทะลุขีดจำกัดการขึ้นห้าร้อยเมตรของโรงงานดั้งเดิมและสามารถบินได้อย่างง่ายดายแม้ว่าจะอยู่ห่างออกไปสองหรือสามกิโลเมตรนอกจากนี้แบตเตอรี่ที่ปรับปรุงแล้วยังสามารถให้ความทนทานในการบินอย่างน้อยห้าสิบนาทีและความสามารถในการบินทางอากาศมากกว่าหนึ่งชั่วโมงครึ่งและความเร็วของโดรนสามารถไปถึงมากกว่าหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงดังนั้นหลังจากที่โดรนบินขึ้นใช้เวลาเพียงนาทีเดียวในการล็อกรถกระบะที่เย่เฉินกำลังนั่งอยู่บนหน้าจอหลังจากนั้นทหารที่รับผิดชอบการถ่ายภาพทางอากาศได้รายงานไปยังวันโพจุนทันทีปรมาจารย์วังตำแหน่งเป้าหมายถูกล็อกและพวกเขาได้เข้าไปในหมู่บ้านชาวประมงทางด้านขวาของถนนข้างหน้าวันโพจุนพยักหน้าและพูดเบาๆฉันคิดว่านี่เป็นถ้ำของอีกฝั่งหนึ่งส่งพิกัดออกไปให้ทุกคนรีบไปที่หมู่บ้านชาวประมงที่อยู่ห่างออกไปหนึ่งไมล์เพื่อซ่อนแอบล้อมหมู่บ้านชาวประมงไว้และเตรียมปฏิบัติตามแผนของนายเย่นำนกขมิ้นที่ด้านหลังมาด้านอื่นๆเมื่อเห็นว่าลาวโม่ขับรถเข้าไปในหมู่บ้านชาวประมงที่สุดโทมอเย่เฉินแซงทำเป็นอยากรู้อยากเห็นและถามชายหนุ่มในนักบินร่วมว่าเฮ้เพื่อนเราจะไม่ไปที่เอนเซนาดานั้นหรือเราจะขับนกตัวนี้ได้อย่างไรโดยไม่ขี้ขลาดคุณอยู่ในหมู่บ้านเราชายหนุ่มพูดอย่างไม่ใส่ใจว่ารถของเราน้ำมันหมดหมู่บ้านชาวประมงแห่งนี้มีน้ำมันลักลอบนำเข้าและราคาถูกมาเติมน้ำมันที่นี่แล้วเดินทางต่อตอนนี้อยู่ไม่ไกลจากเอนเซนาดายี่สิบนาทีหลังจากเติมน้ำมันหนึ่งกิโลเมตรหลังจากพูดจบเขาก็ยืดเอวแล้วพูดอย่างสบายสบายว่าโอ้ฉันเล่นไพ่กับมอสสองสามตัวจนกระทั่งบ่ายสามโมงแต่ฉันง่วงมากหลังจากไปรับคุณฉันจะไปหลับสบายหลับให้สบายเมื่อพูดอย่างนั้นรถกระบะก็ขับเข้าไปในสนามหญ้าในชนบทเย่เฉินมองไปที่ลางหงจุนที่อยู่ข้างๆเขาเมื่อเห็นว่าเขาเริ่มหงุดหงิดมากขึ้นเรื่อยๆเขายิ้มและพูดว่าพี่ชายอย่ากังวลไปเลยแค่ให้กำลังใจไม่เป็นไรทันทีที่เขาพูดจบรถกระบะก็จอดที่สนามชายฉกรรจ์เจ็ดหรือแปดคนเดินออกจากบ้านอีกหลายหลังรอบสนามผู้คนเหล่านี้ล้วนเป็นชาวเม็กซิกันผิวสีน้ำตาลล้วนมีรอยสักคล้ายคลึงกันบนร่างกายของพวกเขาของเกรองเท้าหัวแหลมของแก๊สของเกอยู่บนเท้าของเขาและกุญแจสำคัญคือเขาถือปืนพกอยู่ในมือเมื่อเห็นคนเหล่านี้วิ่งไป รอบๆหลังหงจุนถามอย่างประหม่าพวกเขาจะทำอะไรคุณกำลังทำอะไรชายหนุ่มในนักบินผู้ช่วยยิ้มหนีปืนพกจากใต้ที่นั่งชี้ไปที่ลางหงจุนจากนั้นเย่เฉินและพูดอย่างเย็นชาว่าบอกความจริงทั้งหมดมาให้ฉันออกไปจากที่รถยนต์ถ้าแกกล้าวิ่งไปรอบๆฉันจะยิงมันให้ตายทันทีที่พวกเขาพูดจบชายร่างกำยำด้านนอกก็เอื้อมมือออกไปเปิดประตูด้านหลังทั้งสองบานหลังจากนั้นแต่ละคนก็เล็งปืนไปที่เย่เฉินและลางหงจุนในรถตะโกนอะไรบางอย่างที่ตื่นเต้นมากเป็นเพียงว่าเย่เฉินไม่เข้าใจภาษาสเปนและไม่รู้ว่าพวกเขากำลังพูดพล่ามเกี่ยวกับอะไรเขาแค่คิดว่าคนพวกนี้น่ารำคาญมากเย่เฉินรีบเอามือลูบหัวของเขาและตะโกนว่าถ้าคุณมีอะไรจะพูดอย่ายิงอย่ายิงคุณแค่ต้องการเงินเหรอผมมีเงินมากกว่า หนึ่งพัน ดอลลาร์ในกระเป๋าคุณก็ทำได้รับไปซะถ้ามันไม่ได้ผลฉันก็จะมอบกระเป๋าเดินทางให้คุณด้วยชายหนุ่มคำรามอย่างเย็นชาคุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไรผมขอให้คุณลงจากรถคุณไม่เข้าใจเหรอเย่เฉินรีบพูดว่าฉันเข้าใจฉันเข้าใจพูดจบก็ก้าวลงจากรถทันทีที่เขาลงจากรถชายร่างกำยำสองคนจับเขาไว้ทางซ้ายและขวาจากนั้นผูกข้อมือไว้ข้างหลังด้วยสายไนล่อนกว้างประมาณหนึ่งเซนติเมตรสายรัดไนล่อนชนิดนี้มีความแข็งแรงมากในสถานการณ์ปกติถ้ามือและข้อมือของบุคคลถูกมัดในลักษณะนี้ต่อให้ขาดสายผูกเป็นเนื้อจนกระดูกถูกรัดคอก็ไม่สามารถทำให้สายขาดได้ผูกแตกและหัวเข็มขัดของเคเบิลไทชนิดนี้เป็นแบบทางเดียวมันจะแน่นขึ้นเรื่อยๆแต่จะไม่มีวันหลวมดังนั้นกลุ่มอาชญากรเหล่านี้จึงชอบใช้สิ่งนี้เพื่อยับยั้งเหยื่อโดยเฉพาะจากประสบการณ์ของพวกเขาไม่มีใครสามารถหลุดพ้นจากการผูกเนคไทประเภทนี้ได้หลังจากที่มือของเย่เฉินถูกมัดลางหงจุนก็ถูกลากจากรถโดยชายร่างใหญ่สองคนลางหงจุนก็พยายามดิ้นรนเช่นกันแต่อีกฝ่ายหนึ่งกดเขาลงไปที่พื้นโดยตรงและมัดมือของเขาด้วยสายเคเบิลลางหงจุนกินสิ่งสกปรกเต็มปากอาเจียนติดต่อกันหลายครั้งแล้วพูดเสียงแหบะทำอะไรคุณลักพาตัวไอ้เลวที่ล้มละลายอย่างฉันเป็นงานที่ไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิงฉันอยู่ที่นี่เพื่อเธอบอกว่าไม่มีประโยชน์อะไรเลยนอกจากเสียอาหารชายหนุ่มก้าวไปข้างหน้านั่งยองยองกับพื้นตบหน้าลางหงจุนด้วยกระบอกปืนและพูดด้วยรอยยิ้มว่าพี่ชายอย่าคิดว่าคุณไร้ประโยชน์อันที่จริงคุณมีประโยชน์มากขอบคุณที่ติดตามโปรดติดตามตอนต่อไป